ก่อนที่เราจะใส่บาตรพระ จบอธิษฐานข้าวซะก่อน
โยมจ๋าที่อยู่แถวสองไม่ให้นะไม่อนุญาตขอเชิญจ้า
นะ และก็ในขณะที่เราจบอธิษฐานข้าวนั้น
แถวแถวเดียวรอบกำแพงแก้วเนี่ย
เชิญครับรอบๆนะฮะรอบๆกำแพงแก้ว
โยมที่เพิ่งมาวัน เมื่อวานนี้คงไม่รู้ยอดพระดอก
ของลานพระบรม ธาตุเกตุมวดีแห่งนี้
พระมาทั้งหมดหกห้าร้อย
พระภิกษุสงฆ์จะเดินโดยรอบ
หกรูปแล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
ตอนนี้ถ้ามียา
ที่ญาติโยมจะกลับบ้านก่อน
นึกว่าอาตมาเป็นองค์นำบินแล้วกัน
ปัญหา
เออ
ตามมานิดหน่อยก็คือเรื่องของปลก
อยากมา อยากเข้ามา
และญาติเมื่อกลับไปแล้วปลกที่ท่านอยู่เมื่อคืนนี้
อยากมา
ห้าร้อยบาท
ท่านสร้างขึ้นมา
ห้าร้อยตาราง
ท่านก็เอาผ้ายางผ้าเต็นท์อุปกรณ์ต่างๆกลับไปคืนพระรัตนตรัย
เป็นสิ่งที่ดีมากมายนะคะเพราะว่ายา
เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ยยังไปครบเราเมื่อไรเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
เป็นยาที่สามารถ
ห้ามซ้อนสองนะเอาแถว
เดี๋ยว ก็ อย่าไปเลย
ตอนนี้
เดียว
ปล่อยให้ผู้ที่มาทีหลัง
พระท่านเดิน
ถ้าล้นต้องเดินไปจนกว่า
ได้เข้าไปอยู่
รับบาตรแล้วขอ
จะเจอที่ว่าง
บาง
ให้
ทิศเหนือ
ครั้ง
ทุกท่าน
บ้างทิศตะวัน
มีปัญหา
นะคะ
ออกห้างโบสถ์ใหญ่บ้างก็มี
มาที่กองบริการบอกว่า
เข้าแถวแล้ว
ปลกของฉัน
แล้วก็ไปนั่งรอพระ
ก็อย่ายืนบน
ฉันออกไปแล้ว
ตรงนั้นน่ะ
รองเท้า
ฉันสร้างขึ้นมา
นะเดี๋ยวพระต้องเดินไปหา
ให้ถอดรองเท้า
เอง
อยู่นะ
และให้ลูกให้หลานจะมาอยู่ตอนเย็น
ด้วย ตอนนี้พระท่านมาแล้ว
คุณไปอยู่ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์
ขอให้ท่านอย่าเบียดกันทยอยทยอยไปรอบกำแพงแก้วนะคะ
อย่าไปถือแบบนั้นนะโยมนะ ท่านออกไปท่านก็ แจ้งให้รู้เออท่านออกไปแล้วบอกมีว่างนะโยมนะ
ไปทางพ่อท้าวเวสสุวรรณไปทางพระอุโบสถหลังใหญ่
สำหรับผู้ที่จะเข้าไปอยู่
ไปทางท่านพ่อประทุมสิงห์
ตอนต่อไปในวันนี้ถ้า ปลกนั้นไม่มี ของอยู่ไม่มีผ้าเต็นท์ไม่มีมุ้งหมอนเสื่ออยู่ท่านก็เข้าไปอยู่ได้เลย
ไปเลยจ้ะ ตรงนี้ใส่ไม่ได้แล้วจ้ะตรงนี้แน่น
เพราะเราถือว่า
เรียน
เมื่อ
แล้วจ้ะ
เชิญนะคะตอนนี้พระ
โยมขยับไป
เขาลงของ
ท่านเดินรับ
ตรงตรงนั้น
ไว้แล้ว
บาตรแล้วให้ท่านทุก
เนี่ยที่ตะวันตกเนี่ยพอมีที่อยู่นะ
ก็
คนถอดรองเท้าแล้วก็อย่ายืนบนรองเท้า
หมดสิทธิ์ของคนนั้นไปเขาบริจาคให้ผู้ที่อยู่
ตั้งแถวให้
เพราะว่าพระท่าน
ต่อไป ฉะนั้นขอญาติโยม
ใส่ไปแล้วก็ภาวนาไปด้วยนะ
ไปใส่บาตรแล้วก็กระจายออกไป
เผื่อมีอะไรขึ้นมาบุบบับแล้วจะได้
ทางด้านทิศตะวันตกทิศเหนือทิศตะวันออกได้นะ
รู้ตัวแล้วก่อน
ท่านมาใส่เราจะตั้งทิศใต้ทิศใต้
เขาเองอยากแถวขึ้นมา
ตลอด ท่านไปใส่บ้านทิศเหนือบ้างสิ
เขาเองอะไรต่ออะไรแอบเข้าไปเยอะ
นะ ใส่บ้านทิศเหนือบ้างจะได้เหนือ
แต่พระ
ทุกอย่างทุกอย่าง
เดินเนี่ยเขาจะได้ทางทางเปิด
เคล็ดของการทำบุญก็มีเคล็ดเหมือนกันนะโยมนะ ถ้าตักก็ได้ทั้งสี่ทิศ
ใครที่อายุมากๆแล้วต้องมานั่งนะอย่า
มันก็ดี เพราะว่า
แล้วต้องมา
เทศกาลต่างๆวัดเราจะมีการใส่บาตรสี่ทิศกัน พระท่านจะเดินออกทั้งสี่ทิศแล้วเราก็พยายามใส่อย่างไรให้สี่ทิศ
เพราะว่า ประมาณประมาณแล้วน้ำหนักไปหัว ขยับไปได้แล้ว
แต่นี่ไม่ต้องวันนี้เราใส่ทิศใต้พรุ่งนี้ใส่ตะวันตก
ขยับไปมั่งขยับมั่ง
มะรืนใส่ทางทิศเหนือตะวันออกต่อไป สะดุดไปเลย พอเราพูดแล้วเนี่ยบัณฑิตตีมาถึงสะกิดมันก็สะดุดคำพูดความสมองมัน ถ้าเป็นนักพูดก็รู้แล้วว่าถ้าพูดพูดไปใครบอกปุ๊บมันจะสะดุดแต่คำพูดแล้วมันก็ตึ้ง ฉะนั้นญาติโยมตามที่อาตมาได้ชี้แจงมาเราก็ เสียสละเวลานิดเดินไปทางทิศตะวันออกเดินไปทางทิศเหนือไปทิศตะวันตกเพื่อจะได้เปลี่ยนทิศใส่บุญใส่บาตรทำบุญวัดนายกนะ
ท่านที่คอยข้าวใส่บาตรนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
สิ่งนี้เป็น จริงๆแล้ว เรื่องหนึ่งที่จำเป็นและอยากจะขอ บอกต่อญาติโยมได้บุญด้วยได้กุศลด้วยและก็ได้ประโยชน์ด้วยก็คือหนึ่งซื้อยาพิษ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งข้าวมานะคะ เพราะว่าถ้า หุงไว้เยอะๆ
เอาไปฝากลูกฝากหลานตอนท่านกลับไป
เวลาใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวต้องเหลือทิ้งเป็นสิบยี่สิบเข่ง
เพราะปีหนึ่ง วัดเจตุมทำครั้งเดียวนะ
เสียดายเอ่อเสียดายนะคะ
ปีหนึ่งวัดเจตุมทำครั้งเดียว
รอสักครู่หนึ่ง
โดยโยมที
ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะคะใจเย็นๆเพราะว่า
ท่านก็อนุเคราะห์ มาทำให้ทุกปีทุกปีเพื่ออนุเคราะห์กับญาติโยมมีโอกาสแลกเปลี่ยนไปเอาไปฝากลูกฝากหลานไปทำบุญใส่บาตรอะไรก็ได้นะ
พระท่านเดินรอบกำแพงแก้วนี่ เวลาเป็นชั่วโมง เราใส่ได้ใส่ตรงนี้ไม่ทันเราก็ไปใส่ตรงนู้น ตรงนู้นไม่ทันเราก็ไปใส่ตรงบ่อยา
พระไม่สามารถฉันได้แล้วก็ใส่บาตรอย่างที่ไหนก็ฉันได้เพราะเป็นยาพิษนะโยมนะ
นะใส่ได้ทุกที่นะคะ ทหารตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านนะคะดูข้าวด้วยดูข้าวด้วยข้างบนไม่มีข้าว
เรื่องศพเหมือนกันเมื่อกี้นี้ก็บัณฑิต
ค่ะ
เรียกกันบัณฑิตตีตีนะที่จริงชื่อจริง
ก็ได้ที่ทหารเรานั่นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะ
เขาชื่ออดิศักดิ์แต่มันติดปากนะลูกหลานลูกตาก็แก่แล้วจำชื่อไม่ค่อยได้นะ บัณฑิตอดิศักดิ์ก็พูดไปแล้วเรื่องปลกเรื่องของ
ซึ่งจะต้องเขียนลาย
แล้วแต่คิดเอากันนะโยมนะ
ไปทั่วโบสถ์นะคะลายเทพพนม ลายเทพพนมลายเทวดาค่ะก็เขาเรียกว่าลายเทวดาลายเทพพนมนะคะต้องเขียนรอบๆโบสถ์ด้านในเพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนลายตามเสาตามฝาผนัง
ก็ ผ่านไป กับอาจารย์มากนะครับสำหรับอาจารย์มากก็ พูด
ท่านใดจะมาเสริมมาเติมต่อ
หลายๆเรื่องที่เป็นประโยชน์เป็นสาระ
ก็เรียนเชิญมาแจ้งความจำนงได้เลยนะคะในเต็นท์ข้าวสารนี่
นะครับ โดยเฉพาะเรื่องศพนะ
มีเจ้าหน้าที่
อย่าลืมนะศาลศพหน้าโรงเรียน ท่านไม่ได้ปริวาสนะ
มีเจ้าหน้าที่คอยรับท่านอยู่นะคะ
ท่านไม่ได้ปริวาส เพราะว่าท่านได้กางเต็นท์ อยู่ในชายคาเดียวกันทั้งสามหลังเลย นะท่านไม่ได้ปริวาส นะ
เวลาใส่บาตรก็ให้ภาวนาว่าสัมมาอรหังนะคะ
เมื่อคืนก็ไปรื้อออกได้แล้วเกรงใจเห็นหลับกันอยู่
สัมมาอรหัง
นะ ท่านไม่ได้ปริวาสมานะ
หรือว่าพุทโธก็ได้
ก็ช่วย
จิตเราจะได้นิ่ง
ทำใหม่ ดำเนินการซะใหม่
แล้วก็เป็นสมาธิ
นะ แล้วก็เต็นท์ที่ทำแบบไปปิกนิกตรงตลาดช่างอ้อ
สัมมาอรหังก็ได้นะคะ เวลาใส่บาตร
นะรื้อออกเลยนะครับ ที่มี
ถังเลยนะคะบาตรใส่บาตรเสร็จแล้วนำไปแช่ในถังเลยนะคะ
บริจาคด้วยนะครับ เห็นมีโอ้โหกับข้าวกับปลา
ด้านหลังเลยค่ะตรงห้องน้ำตรงที่มีร่มนะคะถ้าใครอายุมากๆก็ฝากฝากกันไปเพราะว่าตรงนั้นก็ระวังลื่น
นะ
นำไปแช่ไว้เลยนะคะเดี๋ยวจะได้ขอแรงท่านที่มีศรัทธาช่วยกันล้าง
นะ ช่วยเคลียร์ซะด้วยนะ
จะได้เก็บไว้ใส่ในวันพรุ่งนี้อีก
อ่าเต็นท์ที่มีการจัดยื่นออกมาแบบโรงเรือ
หรือว่าถ้าล้างได้แล้วก็ล้างเลยนะคะคนละถาดเดียวเอง
นะ
เรียนเชิญค่ะด้านหลังเลยนะคะ
ในบาทนิมนต์เลยนะครับ
ที่มีร่มกลางไว้ ถาดใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะล้างได้เลยนะคะอยู่ด้านหลังเลยนะคะคนละใบเองนะคะ
เพราะว่าค่ำคืนนี้จะถึงแล้วดีแล้วของเราโอหันหนึ่ง
ขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นตัวแทนสงฆ์
นะ ช่วยขยับขยายราวตากผ้าของท่านด้วยนะครับ
ทั้งหมดนะคะ ในแสนโกฏิจักรวาลโลก
ส่วนสำหรับเต็นท์
ห้าสงฆ์นี่ถือว่า
ขออภัยสำหรับ เพลงไทยนะเพลงไทย
ห้ารูปนี่ถือว่าเป็นคณะสงฆ์นะคะ
ที่ท่านนำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมื่อคืนนี้
สามารถบวชพระได้เป็นสังฆทานได้
นะที่ท่านนำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจิมเมื่อคืนนี้
เป็นตัวแทนของสงฆ์ในโลกได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น
ก็มารับคืนไปได้นะครับมารับคืนได้
ห้าสงฆ์ ยังไงก็ไม่เกินห้าองค์ขึ้นไป
ที่กองอำนวยการคณะบัณฑิตบริเวณ
แล้วถือว่าท่านได้สงฆ์ทั่วจักรวาลโลกแล้วนะคะ
แผนก บัญชี นะ
ตั้งเจตนาไว้
แผนกบัญชี
เชิญค่ะถาดแล้วก็ล้างได้เลยนะคะล้างคว่ำไว้ตรงนั้นเลย
นะ มาดูให้ตรงชื่อนะครับมาดูให้ตรงชื่อ
ถาดวันนี้ก็ประมาณพันสองพันใบนะคะ
นะ ชื่ออะไรนามสกุลอะไร มาดูให้ตรงนะ
โอ้ทำบุญนะคะคุณยายบอกว่าขอทำบุญเขียนฝาผนังโบสถ์ตกแต่งอีกยี่สิบบาทสาธุยี่สิบนี้ขอให้เป็นยี่สิบล้านในวันข้างหน้านะคุณยายนะสาธุมาด้วยจิตศรัทธาเต็มร้อยขอถวายทำบุญตกแต่งฝาผนังโบสถ์ยี่สิบบาทนะคะสาธุท่านมีศรัทธาในเงินยี่สิบนี้เปรียบเสมือนยิ่งใสและสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะว่ามาด้วยจิตศรัทธาเต็มร้อย เสริมบุญ รอสักครู่นะคะรอสักครู่ ค่ะ ตอนนี้ถ้ามีข้าวขอข้าวมาก่อนนะคะฝาผนังพระอุโบสถสองร้อยบาทกราบอนุโมทนาสาธุ ขอให้คุณแม่แข็งแรงนะคะ เจ้าหน้าที่
ได้ครับ ครับรับพระรับตังค์ เทข้าเลยครับนิมนต์เทข้านะครับ
ข่าวสารก็ทำกันไปแล้วโต๊ะจีนก็ทำกันไปแล้ว ตกแต่งเขียนลายฝาผนังโบสถ์นี่ยังไม่ได้ทำ
นิมนต์เทข้านะครับนิมนต์เทข้าทั้งคู่นะครับ
นะคะ ก็เชิญท่านมาแจ้งความจำนงเป็นเจ้าภาพตกแต่ง เขียนลายฝาผนังพระอุโบสถได้เลยนะคะ
นิมนต์เลยครับ
เพราะว่า ต้องเขียนลายเทพพนมอีกมากมาย เยอะแยะเลยนะคะก็ใช้เงินไม่ต่ำกว่าหลาย
ก็เลยไปใส่บาตร นะเป็นอมิตตัวเป็นพรามไปใส่บาตร จะบอกว่าพระมหากัสสปะไม่รู้เลยเหรอรู้ แต่เหตุไหนต้องต้องมาใส่บาตรก็ถามไปถามมาอ๋อ ต้องการรัศมี ดังนั้นญาติโยมหลายเนี่ยบำเพ็ญทานอย่างเดียวไม่ได้